Beautiful.
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่วันนี้ผมก็จะมารีวิว mod เช่นเคยครับก็วันนี้ก็เป็น mod ที่เหมือนรู้สึกว่าจะมานานแล้วมั้ง mod นี้ครับก็คือ mod ถือของสองมือนั่นเองครับ ป๊อกนี่ก็ปกติจะเห็นแค่มือเดียวใช่ไหมล่ะนี่คราวนี้เห็นสองมือด้วยครับนี่ก็ให้ความรู้สึกเหมือนจริงขึ้นนะครับก็นี่ก็สมมตินี่มีของนี่ก็ถือสองมือครับ แต่อันนี้เหมือนมันไม่เหมือน 0.12 ครับแบบยังไงล่ะ 0.12 มันจะเหมือนถือคนละอย่างได้ใช่ไหมล่ะแต่อันนี้ มันถืออย่างเดียวกันหมดเลยอ่ะเนี่ยแบบเนี้ย แล้วมันเหมือน 0.12 มัน สมมติเราถือข้างซ้ายเป็นไม้อีกข้างนึงเป็นดาบได้เลยนะครับแล้วก็สมมุติกดข้างซ้ายเป็นวางไม้ได้ใช่เปล่าวะ จำไม่ได้ว่ะนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละแต่ 0.13 ทำไม่ได้ ไม่รู้เป็นไรครับก็เขาอาจจะออกแบบมาใหม่หรือมัน เขาอาจจะยังไม่พัฒนาอะไรแบบนี้ป่ะครับไม่รู้เหมือนกันครับนี่ก็ เวลาตีมอนตีอะไรก็น่าจะพลังลดเท่าเดิมครับ มันก็เหมือนมีหนึ่งมือแหละครับแต่ แค่ทำให้ดูเหมือนจริงขึ้นนะครับความรู้สึกอะ ครับนี่ครับก็เช่นถือนี้โอ้โหเหมือนถือโล่เลยครับ <laughs> แน่นโล่ครับผมแน่นโล่ครับปุ๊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 บนี่ประมาณนี้ครับก็ ประมาณนี้แหละครับโอเคก็ วิธีลงนะครับก็นี่ครับให้ดาวน์โหลด นะครับนี่ให้ดาวน์โหลดแอปมาครับลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปเลยครับนี่ไอ้แป๊บนึง ให้กดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปเลยครับนะ ก็นั่นแหละลิงก์โหลด กดไปรอ5วิครับแล้วก็กดข้ามนะครับโอเคแล้วมันก็จะเจอลิงก์โหลดแอปครับพอโหลดมาให้กดติดตั้งเลยครับนี่แล้วก็มาเปิดตรง Add-on เนี่ยครับ Manage Add-on โอเคแค่นี้แหละครับแล้วก็จะได้แต่ถ้าสมมุติเราจะลบหรือปิดไว้เฉยๆก็นี่อันนี้ disable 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 คืออะไรไม่ อ่านว่าอะไรไม่รู้ครับอ่านผิดก็ขอโทษด้วยครับนี่มันคือปิดเปิดมอดนี้ครับก็เอาไว้ปิดเปิดครับสมมุติใครจะลบออกก็ลบได้ครับกด delete นี่แล้วก็กดถอนการติดตั้งเลยครับโอเคผมยังไม่ลบแล้วกันเนาะ เจ็บคอไปฮะอากาศหนาวๆเป็นไข้มั้งเนี่ย <coughs> แป๊บหนึ่ง เครื่องช้าเว้ย นี่ก็มันจะเปลี่ยนข้างล่างด้วยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ครับถ้าใครชอบมอดนี้ก็โหลดได้นะครับก็ลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปนะครับก็โอเคสำหรับวันนี้ครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับโอเคบ๊ายบาย